สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมรถเกี่ยวเล็กนะครับของคูโบต้านะครับ เป็นรถ2แถวนะครับผมเห็นไหมครับ2แถวนะครับ ตัวนี้สอบถามไปยังเจ้าของเขาเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ของคูโบต้านะครับ แล้ว ขายนะครับคันนี้นะครับในราคา 40,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 40,000 บาทนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ มันจะเตี้ยนะครับรุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยนะครับ โรลเลอร์ใช้เป็น3ตัวนะครับ ให้โรลเลอร์3ตัวนะครับ มาชมความแตกต่างนะครับนี่รุ่น3นะครับ รุ่น3รุ่น3เขาไม่ขายนะครับเขาขายแต่คันนี้นะครับ คันนี้ไม่ขายนะครับคันนี้นะครับคันนี้ไม่ขายนะครับ มาดูคันขายนะครับ มาดูคันขายนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ Kubota SRJ3 Pro นะครับ นี่นะครับมันจะเตี้ยนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นแรกนะ ระบบเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยจะช้ากว่ารุ่น2กับรุ่น3นะครับ เอาไปใช้ภายในครัวเรือนนะครับ 40,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูช่วงหลังนะครับ เนี่ยนะ เดี๋ยวไปเทียบกับคันนั้นนะครับ เห็นไหมครับ 40,000นะครับคันนี้นะครับน่าจะ นี่นะครับ น่าจะแบตใหม่นะครับลูกนี้นะครับ นี่ครับเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่อง2สูบนะครับ2สูบดีเซลนะครับ นี่เขาดูกันตรงไหนเนาะรุ่น1รุ่น2รุ่น3นี่ จอดนานนะครับฝุ่นครับ ฝุ่นเคอะเลย ให้ชม โดยรวมนะครับว่า 40,000 บาทจริงไหมนะครับ รถอยู่อำเภอเขมราฐนะครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลนะครับผม ท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อผมมาได้นะครับ 095-7326364 นะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับผม เนี่ยนะขายหมดนะครับรถไถนะครับ ลอตเตอรี่ก็มีนะครับ หางก็มีนะครับ บ้านเลยนะครับ สาลี่ เยอะจริงๆนะครับ อ่ะ เนี่ยนะครับ รถเกี่ยวเล็กนะครับใช้ภายในครัวเรือนนะครับ เขาจะขายในราคา 40,000 บาทถ้วนนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งนี่จะช้ากว่ารุ่น2กับรุ่น3นะครับ นี่นะครับรุ่น3คันนี้รุ่น3นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความต่างรุ่น3นะครับ นี่นะครับ มันจะสูงกว่านะครับ ดูช่วงล่างเขานะครับว่ามันสูงจริงไหมนะฮะ สวยนะครับ ต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ลากันไปกับคูโบต้านะครับรถเกี่ยวคูโบต้าขนาดเล็กนะครับผม ก็ท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อผมมาได้นะครับ 095-7326364 นะครับ ขายในราคา 40,000 บาทนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ